ชาวเน็ตเวียดนามเขาโกรธมากเลยนะครับ หลังเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ในพิธีจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนปี 2025 ซึ่งมีการแสดงธงชาติเวียดนามผิดเป็นธงชาติจีนไปซะงั้น ในเว็บไซต์ดังๆอย่าง VN Express ของชาวเวียดนามก็เลยมีคนเข้าไปด่าในประเด็นนี้กันเพียบเลยครับ บางคนบอกว่ามันไม่ได้ผิดพลาดหรอก คนไทยตั้งใจ บางคนก็บอกว่าให้เวียดนามถอนตัวจากการแข่งขันไปเลยก็มีรวมถึงยังมีชาวเวียดนามบางคนออกมาทำเสื้อที่เป็นลายธงชาติเขมรแต่เขียนว่าไทยแลนด์ทับไว้ เพื่อเป็นการโต้ตอบชาวไทยครับ แต่ดูเหมือนว่าเสื้อตัวนี้จะถูกอกถูกใจคนไทยมากกว่าที่จะทำให้เจ็บใจนะครับ เพราะว่ามันสวยแถมบางคนยังมองว่ามันเป็นการยืนยันว่าพื้นที่ของเขมรน่ะเป็นของไทยด้วยครับล่าสุดมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลไทย ก็ได้แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้ด้วยการเข้าพบเอกอัครราชทูตเวียดนามพร้อมมอบดอกไม้แทนคำขอโทษ วันนี้ผมก็เลยมีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามมาอ่านให้ฟังแบบจุกๆไปเลยครับ จากเหตุการณ์ความผิดพลาดในพิธีจับสลากแบ่งสายฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนปี 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 16 และ 19 ปีที่สร้างความไม่สบายใจให้กับคนเวียดนาม ล่าสุดมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลไทยพร้อมคณะก็ได้แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์นี้ด้วยการเข้าพบเอกอัครราชทูตเวียดนามพร้อมมอบดอกไม้แทนคำขอโทษครับโดยมาดามแป้งกล่าวว่าเธอเข้าใจความผิดหวังของประชาชนเวียดนามเป็นอย่างยิ่งและหวังว่าจะได้รับการให้อภัยพร้อมยืนยันว่าความผิดพลาดดังกล่าวเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจและไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้นสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยตระหนักอย่างถ่องแท้และให้ความเคารพสูงสุดต่อธงชาติซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนเกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศ ด้านนายฝ่ำเวียดฮุงเอกอัครราชทูตเวียดนามประจำประเทศไทยกล่าวว่าเขารู้สึกซาบซึ้งต่อความจริงใจในคำขอโทษของมาดามแป้งครับรวมไปถึงการดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย นอกจากนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยยังได้ส่งคณะผู้แทนเดินทางไปยังกรุงฮานอยเพื่อกล่าวคำขอโทษโดยตรงต่อสมาคมฟุตบอลเวียดนามโดยมีนายวินสตันลีเลขาธิการสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนเข้าร่วมเป็นสักขีพยานด้วยครับ ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลเวียดนามเขาก็รับทราบและรับคำขอโทษจากตัวแทนของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับพร้อมชื่นชมในความจริงใจความรับผิดชอบและความเคารพต่อคู่ร่วมงานด้วยทั้งยังมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญในการเตรียมงานและการจัดกิจกรรมระดับนานาชาติเพื่อยกระดับความเป็นมืออาชีพของระบบการแข่งขันภายใต้ AFF ให้ดียิ่งขึ้นครับ ทีนี้เราลองมาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันดีกว่านะครับ ว่าหลังจากที่เขาอ่านข่าวนี้แล้ว พวกเขาจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง โดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าถึงเขาจะทำผิด แต่เขายอมรับและขอโทษด้วยความจริงใจแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าเราควรจะปล่อยวางนะ มาดามแป้งก็มีความจริงใจและพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพมาก เห็นด้วยกับคำขอโทษครั้งนี้ และหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าชัดเจนว่านี่เป็นความผิดพลาดทางเทคนิคของฝ่ายจัดงาน แต่คนไทยก็แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ ความเป็นมืออาชีพ ความจริงใจและความมีน้ำใจ เราไม่ควรจะทำเรื่องนี้ให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ควรโฟกัสที่การแข่งขัน และตั้งเป้าคว้าชัยชนะ เพื่อตอบแทนประเทศจะดีกว่า คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ทั้งสีธงที่คล้ายกัน หรือเจ้าหน้าที่ทำงานผิดพลาด แต่พวกเขาก็ตรวจสอบแล้วรายงานต่อผู้บริหารระดับสูง แถมยังเชิญเลขาธิการ AFF มาร่วมยืนยันอีกด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าเราควรยอมรับคำขอโทษของพวกเขานะ แฟนบอลเวียดนามก็ควรจะพูดให้นุ่มนวลลงหน่อย และควรชมความเป็นมืออาชีพของคนไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าพวกเขาผิดก็จริง แต่ไม่ควรเอาเรื่องนี้ไปดูถูกวงการฟุตบอลไทย ทุกวงการมีวันผิดพลาดได้เสมอ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าถึงระดับฟุตบอลจะสูงแค่ไหน ก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบได้หรอก ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ คอมเมนต์ถัดมาครับ แม้จะผิดพลาด แต่พวกเขาก็รีบขอโทษและทำด้วยความจริงใจมาก เดินทางมาขอโทษถึงที่ทั้งในเวียดนามและที่สถานทูต แสดงถึงความรับผิดชอบและความเป็นมืออาชีพมากๆ คอมเมนต์ถัดมาครับ ไม่มีใครในโลกที่ไม่เคยทำผิดหรอก สำคัญคือเมื่อทำผิดแล้วกล้ายอมรับ แก้ไขและขอโทษทันที เขาทำได้ดีมากทั้งในแง่ของความจริงใจและจิตวิญญาณแห่งความรับผิดชอบ ฟุตบอลไทยถือว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เธอได้ทำอย่างเต็มที่และจริงใจไปแล้วนะ ถ้ายังจะตำหนิกันอีกต่อไปก็เกินไปหน่อยแล้ว เพราะความผิดนี้ไม่ใช่ของเธอโดยตรง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ถ้าไทยไม่มืออาชีพจริง พวกเขาคงไม่รีบขอโทษและมาด้วยตัวเองขนาดนี้หรอก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า พวกเขาผิดจริงๆแหละ แต่สิ่งที่ทำหลังจากนั้นแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ เพราะพวกเขาตอบสนองได้เร็วมากและจัดการได้ดีจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าคนไทยได้ขอโทษอย่างจริงใจหลายครั้งแล้ว แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ ยังควรเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อแสดงถึงเจตนาที่ดีของเรา คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าถ้าเราถอนตัวจากการแข่งขัน แสดงว่าเราทำเพื่อตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่ออนาคตของเยาวชนเวียดนาม พวกเขาควรได้เข้าร่วมเพื่อพัฒนาฝีมือ คนไทยไม่ได้ทำผิดขนาดนั้นสักหน่อย การถอนตัวดูเหมือนจะใจแคบเกินไปนิด คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าการแข่งขันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักเตะเยาวชน ในการฝึกฝนและเก็บประสบการณ์ ถอนตัวไปก็เท่ากับปิดประตูการพัฒนาตัวเอง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำงานในวงการฟุตบอลมาหลายสิบปี ผมเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยาก แต่การที่มาดามแป้งออกมาขอโทษด้วยตัวเอง และเดินทางไปถึงสถานทูตเพื่อกล่าวคำขอโทษ ถือเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง แสดงถึงระดับของคนที่เข้าใจว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่ในสนาม แต่ยังรวมถึงวัฒนธรรมและความเคารพด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ พวกเขาได้แสดงความจริงใจและทำหลายสิ่งเพื่อขอโทษแล้ว เราก็ไม่ควรทำให้เรื่องนี้ใหญ่โตเกินไป ไม่งั้นเราจะกลายเป็นฝ่ายผิดซะเอง คอมเมนต์ถัดมานะครับ พวกเขาทำผิดโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่สิ่งที่ทำหลังจากนั้นกลับทำได้ดีมาก สำหรับฟุตบอลไทยผมจำได้ก็เพราะมีประธานสมาคมท่านนี้เลย มาดามแป้งเป็นคนที่มีมารยาท มีความเป็นมืออาชีพและมีน้ำใจมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เรื่องนี้เป็นความผิดพลาดของฝ่ายจัดงานก็จริง แต่หลังจากนั้นสมาคมฟุตบอลไทยก็ได้แสดงความรับผิดชอบและความจริงใจ ผมหวังว่าทุกอย่างจะจบลงอย่างมีน้ำใจนักกีฬา คอมเมนต์ถัดมานะครับ เขามีความเป็นมืออาชีพจริงๆ มาดามแป้งถึงกับออกมาขอโทษด้วยตัวเองเลย ปล่อยผ่านไปเถอะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมชอบความเป็นมืออาชีพและท่าทีที่สุภาพของเธอมาก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ผมเห็นด้วยกับการให้อภัยและก้าวต่อไป หวังว่าชาติอาเซียนจะร่วมมือกันมากขึ้น คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า พวกเขาได้ขอโทษหลายรูปแบบเลย ไม่มีใครไม่เคยทำผิดนะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า การจัดการของพวกเขาดูจริงใจดี เวียดนามก็ควรตอบสนองด้วยท่าทีที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก คอมเมนต์ถัดมานะครับ มาดามแป้งเป็นคนที่ทำงานด้วยความมีมารยาทและมืออาชีพ ผมเชื่อในความจริงใจของเธอ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา ผมชื่นชมการยอมรับและการขอโทษของมาดามแป้งมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ สมาคมฟุตบอลไทยยอมรับความผิดและขอโทษอย่างเป็นทางการ นี่แหละความเป็นมืออาชีพ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าก็แค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆไม่ควรทำให้เป็นเรื่องใหญ่โต คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ต้องยอมรับว่าฝ่ายไทยแสดงความจริงใจและให้เกียรติเรามาก คอมเมนต์ถัดมาครับ คนไทยมีความเป็นมืออาชีพจริง ควรจบเรื่องนี้ได้แล้ว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า การที่มาดามแป้งออกมาขอโทษด้วยตัวเอง แสดงถึงระดับการเป็นผู้นำที่มีคุณภาพ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่น่านับถือที่สุดในวงการฟุตบอล คอมเมนต์ถัดมาครับ ถ้าสมาคมฟุตบอลเวียดนามยอมรับคำขอโทษและลงแข่งต่อ ก็ควรจะตั้งเป้าให้ชนะในไทย เพื่อให้ธงชาติของเราถูกชูขึ้นที่นั่น คอมเมนต์ถัดมานะครับ วิธีการขอโทษของพวกเขามีความเป็นมืออาชีพและจริงใจจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ผมเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของคนไทย ให้โอกาสกันเถอะ คอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเขาได้แสดงความเคารพอย่างชัดเจน เราควรให้อภัย และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่าคนไทยมีจิตใจที่กว้างและจริงใจ เราควรตอบแทนเขาด้วยความเข้าใจ นอกจากคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ ก็ยังมีคอมเมนต์ประมาณว่าอยากให้เวียดนามถอนตัวจากการแข่งขัน เพื่อแสดงความไม่พอใจต่อประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็มีแค่ 2-3 คนเท่านั้น ซึ่งก็จะมีคนเข้าไปถกด้วยประมาณว่าเด็กฝึกมาทั้งปี จะมาถอนตัวเพราะเรื่องพวกนี้เนี่ยนะ อันนี้รักเด็กหรือรักตัวเองกันแน่อะไรประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ